ที่นี่เกาะหลีเป๊ะนะคะ วันนี้วันสงกรานต์พอดีเลย วันที่ 13 เมษายน 2564 นะคะ ก็เรากำลังจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณตรงนี้นะคะ แต่เมื่อเช้านี้เนี่ยเราตื่นเช้ามากนะคะเพื่อมารอเป้าจุดตรงนี้นะคะ ก็เห็นไหมคะหาดทรายนี้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวนี่ก็มากับคุณพี่คนหนึ่งนะคะ ที่มีส่วนสำคัญมากเลย คนไหนคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้มาเป็นเพื่อน
มา ค่ะ มาเฝ้ารอตั้งแต่ตี 5:30ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูนะคะ พี่สาว
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
สวยไหมคะ คุ้มไหมคะ ดีนะคะตอนแรกว่าจะกลับไปนอนที่รีสอร์ท
คุ้มมากนะคะคุ้มมาก ค่ะ
ค่ะ พี่สาวก็บ่นนิดนึง แต่ก็ทนไปเพราะว่าเป็นข้อตกลงกับทริปนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้มาตี 5:30เราจะไม่เห็นมุมแบบนี้นะคะ ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันตอนพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ